สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปการดำเนิน quest และเล่าเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันครับ กับ quest ที่มีชื่อว่า The New War ผมว่าคงไม่ต้องเกริ่นให้มากความกันแล้วนะครับ เรามาเข้าเนื้อหาของ quest กันเลยดีกว่า เรื่องแรกครับ ผู้เล่นที่จะสามารถทำ quest นี้ได้จะต้องผ่าน quest หลักและ quest ย่อยทั้งหมดก่อน ถึงจะมี quest ที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อมาถึง quest นี้ได้ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทำ quest ทั้งหมดให้เสร็จ เพื่อเวลามี quest ใหม่ๆมา เราจะได้ไม่ติดขัดและเสียเวลากลับไปทำนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยกับสิ่งที่ผู้เล่นต้องมีใน quest นี้ นั่นก็คือยาน Railjack และหุ่น Necramech รวมไปถึงดาบ Paralysis ด้วยครับ หลังจากที่ผู้เล่นได้เตรียมตัวจัดตัว Warframe อาวุธ หรือหุ่น Necramech เรียบร้อยแล้ว ผู้เล่นจะสามารถกดเริ่ม quest ได้ที่ Codex แต่ตัวเกมก็จะแจ้งเตือนผู้เล่นว่าหลังจากที่ผู้เล่นเริ่ม quest ไปแล้ว ผู้เล่นจะไม่สามารถทำกิจกรรมหรือภารกิจอื่นๆของเกมได้ จนกว่า Quest The New War จะเสร็จสิ้น ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เล่นเอง โดยแต่ละการดำเนิน quest จะมี save point อยู่ตลอด ผู้เล่นไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่มีเวลาเล่นได้ต่อเนื่องจะต้องกลับมาเริ่ม quest ใหม่นะครับ เพราะตัวเกมจะมีจุด save point ตลอดการดำเนิน quest และเมื่อผู้เล่นมั่นใจว่าพร้อมแล้วก็กดยืนยันเริ่ม quest ได้เลยครับ เริ่ม quest มาครับเราก็จะเจอกับตัวละครคาร์ลหนึ่งเจ็ดห้า คาร์ลได้ทำการต่อสู้กับพวกเซนเทียนและวางแผนกับเวเฮกนะครับในการจัดการ และได้ข้อสรุปว่าจะต้องนำระเบิดเข้าไประเบิดฐานของยานเซนเทียน ถึงอย่างนั้นครับเมื่อคราวหนึ่งเจ็ดห้าได้ทำภารกิจใกล้สำเร็จก็โดนอิราจัดการเสียก่อน หลังจากนั้นครับเราก็จะตัดภาพมาที่เผ่าคอปัส ซึ่งทำให้เห็นว่าการรุกรานของพวกเซนเทียนนั้นทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็ได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้าครับ วีโซอาครับได้รับคำสั่งจากอารัดวีให้ทำการปลดความปลอดภัยของยาน ซึ่งเวโซก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับว่าปลดระบบความปลอดภัยนั้นจะช่วยพวกเขาให้ต่อสู้กับพวกเซนเทียนได้อย่างไร แต่ก็ทำตามคำสั่งที่ได้รับมา แต่แล้ววีโซก็ได้รู้ความจริงว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของอารัดวีนั้นก็คือการเข้าร่วมกับพวกเซนเทียน ซึ่งวีโซนั้นไม่เห็นด้วยจึงเข้าควบคุมกองยานและออกคำสั่งโจมตียานเซนเทียนจนวาระสุดท้ายครับ และด้วยการรุกรานนี้เองครับเหล่าเทนโนเองก็ไม่สามารถอยู่เฉยได้เช่นกัน ในสนามรบเทนโนได้ร่วมมือกับเทชินเพื่อที่จะเข้าแทรกซึมเข้าไปในยานของพวกเซนเทียนจากด้านใน แต่ด้วยความที่ว่ายานของพวกเซนเทียนนั้นมีม่านพลังที่ทำให้ warframe ไม่สามารถใช้การได้อยู่ เทชินครับจึงอาสาเข้าไปทำลายม่านพลังนั้นก่อน ก่อนที่จะให้สัญญาณเทนโนเข้าร่วมต่อสู้ แต่แล้วครับเทชินก็รู้สึกว่ามันเป็นกับดัก จึงมุ่งหน้าไปยังตัวการของเรื่องนี้แต่เพียงคนเดียวครับ แต่แล้วครับเทชินก็ถูกจับได้และมันก็ได้สวมหน้ากากที่มีพลังการล้างสมองที่เรียกว่าเวลมาร์ค ใส่ให้กับเทชิน ซึ่งทำให้เขาเห็นคนรักของเขาถูกเทนโนฆ่าตาย แต่ด้วยพลังใจของเทชินครับ จึงถอดหน้ากากนั้นออก แต่ก็ยังไม่พ้นเงื้อมือของเอราและบาลัส ในวินาทีนั้นเองนะครับ ที่เทนโนได้ปรากฏตัวขึ้น แต่ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งเป็นภาพของโลตัสในร่างของเซนเทียนหรือว่านาธา ในสภาพที่อ่อนแรง ซึ่งในตอนนั้นเองครับ เราก็เข้าใจทุกอย่างแล้วว่า แท้จริงแล้วบาลัสนั้นได้ดึงพลังจากโลตัสเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ทำให้โลตัสนั้นอยู่ในสภาพอ่อนแรงเช่นนี้ครับ หลังจากที่บาลัสเอาพลังของโลตัสไปแล้ว และมีพลังมากพอ บาลัสก็ได้เปิดประตูมิติขึ้น ทำให้โลตัสในร่างของเซนเทียนหรือนาธานั้นกำลังถูกดูดเข้าไปยังประตูมิตินั้น แต่เราก็สามารถคว้ามือเธอไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับ บาลัสก็ใช้ดาบพาราดิซิสฟันมือของโลตัส ทำให้เธอนั้นถูกดูดเข้าไปยังประตูมิติ และเทนโนนั้นก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก และนั่นครับ เป็นการเปิดช่องให้บาลัสโจมตีเราได้ แล้วเราก็ได้หมดสติไปและถูกดูดเข้าไปยังประตูมิติเช่นเดียวกัน และโดยการที่เทนโนนั้นครับหายตัวไปทำให้บาลัสนั้นสามารถขึ้นเป็นผู้ครองระบบสุริยะโดยใช้ชื่อว่านาเมอร์ครับ และใช้หน้ากากที่มีพลังการล้างสมองที่เรียกว่าเรลมาสกับทุกเผ่าพันธุ์ ทำให้ทุกคนต่างเป็นทาสและยอมจำนนให้แก่บาลัสไม่ว่าจะเป็นออสตรอน โซลาริส กรีเนีย หรือแม้กระทั่งคอร์ปัสก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นครับการที่เทนโนนั้นหายตัวไป ก็ไม่ได้หมายความว่านี่คือจุดจบครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าติดตาม เพราะการหายไปของเทนโนนั้นทำให้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งนอร่าไนท์เรียกคนผู้นี้ว่า Drifter หรือผู้ลอยเคว้งนั่นเองครับ Drifter ผู้นี้ครับได้ทำภารกิจคอยแทรกซึมช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ถูกควบคุม แต่ถึงอย่างนั้นครับเอราก็ได้ใช้ลูกสมุนของมันในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย และ Drifter ครับก็ต้องคอยระวังลูกสมุนของเอรา แต่แล้วครับ Drifter ก็พลาดท่าเข้าจนได้ ไปเจอกับหนึ่งในลูกสมุนที่เรียกว่าอาคอร์ดทำให้ต้องถอนกำลังกลับมายังฐานที่มั่นครับ และในตอนนั้นเองเราก็ได้รู้ว่า Drifter คนนี้มีหน้าตาคล้ายคลึงกับเทนโนแต่อยู่ในร่างที่โตกว่า และก็ยังมีร่างที่เป็นพลังงานที่หลงเหลือของโลตัสอีกด้วย ทำให้เรารู้ว่า Drifter ต้องการที่จะช่วยเหลือโลตัสให้กลับมาเป็นปกติดังเดิม แต่การทำเช่นนั้นลำพัง Drifter รู้ดีว่าตนเองนั้นไม่สามารถทำได้ จึงมีความคิดที่อันตรายที่สุดเท่าที่จะคิดออก คือการไปร่วมมือกับฮันฮาวที่น่าจะเป็นขุมกำลังที่มีพลังมากพอที่จะช่วยเหลือได้ แต่การที่จะไปยังที่อยู่ของฮันฮาวนั้นที่อยู่ส่วนนอกของระบบสุริยะจำเป็นที่จะต้องใช้ยานของคอร์ปัสเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต เราจึงต้องไปนำยานของคอร์ปัสที่อยู่ในพื้นที่ของฟอร์จูน่าครับ เมื่อเรามาถึงเราก็ได้พบกับสภาพของฟอร์จูน่าที่ล่มสลายเพราะว่านาเมอร์ไปแล้ว แต่ก็ยังคงโชคดีอยู่เพราะว่าเราได้รับการติดต่อจาก Little Duck และได้คำแนะนำว่าเราจะสามารถไปเอายานของคอร์ปัสได้อย่างไร และด้วยความร่วมมือนี้เองครับทำให้เรานั้นได้ยานคอร์ปัสมาได้สำเร็จ เราจึงไปสถานที่ที่ฮันฮาวอยู่ และในท้ายที่สุดแล้วครับ เราก็ได้พบกับสตอกเกอร์และฮันฮาว ดริฟเตอร์นั้นได้เกลี้ยกล่อมฮันฮาวให้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเพื่อไม่ให้บาลัสและอีราทำกับโลตัส หรือในมุมของฮันฮาวนั้นครับก็คือนาธานของลูกของฮันฮาวนั่นเอง นั้นครับถูกใช้เป็นเครื่องมือของบาลัสอีกต่อไป ฮันฮาวครับจึงเข้าร่วมมือกับดริฟเตอร์และบอกข้อมูลว่าอาคอนนั้นมีสามตัว และแต่ละตัวครับก็กักเก็บพลังงานที่จะสามารถทำให้โลตัสนั้นกลับมาดังเดิมได้ แต่ก็มีคำเตือนว่าถึงจะกลับมาได้ครับ แต่คนที่ได้รู้จักกับความตายไปครั้งหนึ่งแล้ว จะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฮันฮาวยังให้อาวุธที่จะสามารถต่อกรกับพวกอาคอนมาด้วย นั่นก็คือธนูนาทรัก ภาพของ quest นั้นก็ตัดสลับกลับมายังภาพในอดีต ตอนที่เรานั้นยังอยู่บนยานซาริแมน ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุการจัมป์ ซึ่งเป็นบทเรียนของเส้นเวลา โดยสรุปแล้วบทเรียนนั้นทำให้เรารู้ว่าความเป็นจริงนั้นไม่ได้มีแค่ปัจจุบันเท่านั้นที่มีอยู่และเป็นจริง แต่ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตนั้นต่างก็มีอยู่และเป็นจริงในตัวของมันเอง ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องเลือกช่วยเพื่อนหนึ่งในสองคน เมื่อเราเลือกแล้ว อีกคนนึงก็จะต้องตาย แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ความเป็นจริงต่างๆเกิดขึ้นมาแล้ว เพียงแค่เราเลือกที่จะให้ความเป็นจริงไหนเป็นจริงกันแน่ แต่อีกความเป็นจริงหนึ่งที่เราไม่ได้เลือก ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นจริงซะทีเดียว ความเป็นจริงทั้งคู่ยังคงอยู่และเป็นจริงในตัวของมันเอง และภาพก็ตัดมายังปัจจุบัน เมื่อเรามีข้อมูลและอาวุธที่จะต่อกรกับพวกอาคอนได้ เพื่อชิงพลังที่จะสามารถฟื้นฟูโลตัสให้กลับมา เราจึงออกล่า แต่ด้วยที่ดริฟเตอร์นั้นไม่ได้มีพลังงานของวอยไหลเวียนอยู่ในตัว ทำให้การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ซึ่งพลังงานนั้นดริฟเตอร์ได้พูดว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้เสียพลังนั้นไป แต่ดูเหมือนกับว่าดริฟเตอร์นั้นยังไม่ได้รับพลังงานวอยนั้นมาด้วยซ้ำ แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากสตอกเกอร์ การต่อสู้กับอาคอนตัวแรกจึงผ่านไปได้ด้วยดี เราจึงนำผลึกพลังงานมาฟื้นฟูกับโลตัส แต่ด้วยพลังงานนั้นยังไม่เพียงพอ ทำให้โลตัสนั้นเหมือนกับสัตว์ร้ายที่พยายามโจมตีดริฟเตอร์ เราจึงตระหนักได้ว่าเราต้องรีบทำให้โลตัสนั้นกลับมาเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุด เราจึงเดินทางออกล่าอาคอนตัวที่สองต่อไป เมื่อเราออกล่าอาคอนตัวที่สองและได้ผลึกมาสำเร็จแล้ว เราจึงนำผลึกนั้นมาฟื้นฟูโลตัส แต่ดูเหมือนว่าโลตัสนั้นกลับจำเทนโนไม่ได้เลย จึงเข้าโจมตีและในขณะนั้นเองครับภาพก็ตัดมายังกับอดีต หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุจากวอยจัมป์ทำให้ระบบของยานเซอร์แบนนั้นเสียหาย เทนโนจึงพบกับ Man in the Wall และมันก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างมีเล่ห์ใน แต่ถึงอย่างนั้นครับเทนโนในอดีตก็ได้ตอบรับความช่วยเหลือนั้นทำให้เรารู้ว่าต้นเหตุของพลังงานวอยที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของเทนโนนั้นมาจากสิ่งที่มีชื่อเรียกว่า Man in the Wall นั่นเอง ที่มอบพลังนั้นให้กับเทนโน ซึ่งเหตุการณ์นี้เองครับทำให้ความเป็นจริงทั้งสองทับซ้อนกันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพาราด็อกซ์พลังที่เทนโนร่างเด็กได้รับถูกส่งต่อไปยังทุกความจริง และด้วยเหตุนี้เองครับเทนโนร่างผู้ใหญ่จึงได้รับพลังงานวอยมานั้นด้วย ซึ่งในขณะที่จะโดนโจมตีโดยโลตัสทำให้เทนโนนั้นปล่อยพลังงานวอยต้านเอาไว้ และนั่นทำให้ความเป็นจริงอีกความเป็นจริงหนึ่งปรากฏตัวเปลี่ยนจากเทนโนร่างผู้ใหญ่กลายเป็นร่างเด็กทำให้โลตัสนั้นจำเราได้ และจากไปทำภารกิจของเธอเองที่เธอได้ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งบาลัสนั้นก็สัมผัสได้ถึงการกลับมาของเทนโนและโลตัส และเรียกกองยานเซนเทียนเพื่อเริ่มจุดประสงค์ที่แท้จริงของบาลัสเอง และหลอกล่อโลตัสให้ไปติดกับที่ตัวเขาเองนั้นวางไว้ หลังจากที่เรายังคงสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้น เราจึงได้เดินทางไปยังวอยที่ยานเซอร์แมนเพื่อค้นความจริง ซึ่งที่นั่นทำให้เราพบกับดริฟเตอร์ความจริงอีกความเป็นจริงหนึ่งที่ทับซ้อนกัน ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปว่าดริฟเตอร์คือความเป็นจริงที่เทนโนนั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือจาก Man in the Wall และติดอยู่ในซาเรแมนนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่างกับเทนโนที่รับพลังงานจาก Man in the Wall และถูกช่วยเหลือจากพวกนักวิทยาศาสตร์ของออโรคิน และสุดท้ายก็จบลงด้วยการหลับไหลข้ามผ่านเวลา ซึ่งความเป็นจริงที่ขัดแย้งนี้ทำให้ตัวเราทั้งสองความเป็นจริง สามารถมีได้แค่หนึ่งความเป็นจริงในขณะเดียวกันเท่านั้น ผู้เล่นจึงต้องเลือกที่จะให้ความเป็นจริงไหนเป็นคนที่จะช่วยเหลือโลตัส ซึ่งตัวเลือกที่ว่านี้จะไม่มีผลใดๆครับ หลังจากที่เราเลือกตัวเลือกแล้วนะครับ เราจึงกลับมาที่ยาน และเราจึงได้รู้ความจริงว่าโลตัสนั้นถูกหลอกล่อให้ไปติดกับของบาลัส และมันก็จะเข้าควบคุมเธออีกครั้ง และครั้งนี้ครับโลตัสจะหายไปตลอดกาล เราจึงต้องรีบไปช่วยเหลือเธอครับ แต่ถ้าไปตรงๆคงจะไม่ปลอดภัย เราจึงเลือกที่จะแทรกซึมเข้าไปในยานที่จอดอยู่บนยอดสูงสุดของหอคอยแห่งอูนัม ซึ่งหลังจากที่เราได้ช่วยเหลือคอนซูลเรียบร้อยแล้ว คอนซูลจึงชี้ทางไปยังหอคอยให้แก่เรา และเมื่อเรากำลังจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของหอคอยแห่งอูนัม ยานก็ได้เคลื่อนที่ออกไปแล้ว แต่ทันใดนั้นเองครับ หอคอยแห่งอูนัมก็ได้ปล่อยพลังงานที่จะยื้อเวลาให้เทนโนนั้นสามารถขึ้นไปบนยานได้ทันเวลา แต่เมื่อเราขึ้นมาแล้วครับ โลตัสกลับบอกว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีแต่เธอเองเท่านั้นที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ หยุดยานที่บาลัสเข้าควบคุมได้ เพราะว่ายานที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้กลืนกินทุกสิ่งที่ขนานนามว่าเพอร์กาซ่านั้นสามารถกินดวงอาทิตย์ได้ทั้งดวง เพื่อเป็นแหล่งพลังงานที่จะเปิดประตูไปสู่ระบบเทา ซึ่งเป็นแผนการของบาลัสที่จะทำลายระบบสุริยะนี้ และไปยังระบบเทาและโลตัสก็รู้เรื่องนี้ดี จึงต้องเข้าหยุดยั้งโดยไม่สนใจคำพูดของเราแม้แต่น้อย แต่ด้วยแผนการของบาลัสครับที่จะทำลายระบบสุริยะของเรานั้นทำให้เรานั้นต้องเข้าใกล้ยานเพอร์กาซ่าให้ได้ โดยมีเปลวสุริยะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆทำให้เราเข้าประชิดอย่างยากลำบากผ่านการคุมยานเพื่อหลบเปลวสุริยะหลังซากยานที่พังทลาย และในที่สุดครับเราก็สามารถเข้าใกล้ระยะส่งตัวได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ยานเพอร์กาซ่าก็มีม่านพลังปกคลุมอยู่ เราจึงต้องนำหุ่นในคอมิกส์ไปด้วยเพื่อป้องกันพลังงานที่ปกคลุมยานนั้นอยู่ครับ แต่เมื่อเราไปถึงเราก็ได้เจอกับอิรา ซึ่งเมื่ออิราครับเห็นสิ่งที่บารัสกำลังจะทำ ทำให้ตัวอิรานั้นเปลี่ยนใจ เข้าช่วยเหลือเราทำลายม่านพลังนั้น และสุดท้ายก็ได้ช่วยเหลือเราให้เข้าไปถึงอาคอนตัวสุดท้าย ซึ่งเราก็จัดการอย่างง่ายดาย และก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมุ่งหน้าไปหยุดยั้งบารัสจากแผนการทำลายระบบสุริยะ เพราะถ้าบารัสได้ตัวของโลตัสไปแล้วแล้วก็มันจะทำให้เธอนั้นกลายเป็นหุ่นเชิด และเมื่อใดที่ทั้งคู่ร่วมมือกันแล้วแล้วก็ ถึงเวลานั้นทั้งระบบสุริยะของเราจะต้องพบเจอกันจุดจบเป็นแน่แท้ครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว ต้นแบบของนาธาก็คือตัวมาโกลิส เศษเสี้ยวความทรงจำของเธอก็อยู่ในร่างนั้น ความทรงจำอันแสนโหดร้ายที่มาโกลิสนั้นไม่ยอมที่จะตกเป็นเหยื่อ เป็นเครื่องมือให้กับบาลัส ไม่ยอมที่จะก้มหัวให้กับพวกออริคิน เธอจึงถูกประหารในที่สุด และโดยเศษเสี้ยวความทรงจำของมาโกลิส ทำให้นาธานั้นเข้าช่วยเหลือเทนโนในสมัยดิโอนวอร์ แต่ถึงอย่างนั้นครับ นาธาก็ได้ถูกจับตัวได้ และดัดแปลงอีกครั้ง กลายเป็นโลตัสอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน และด้วยเหตุนั้นเองครับ เราจึงต้องหยุดยั้งไม่ให้บาลัสเข้าควบคุมได้สำเร็จ แต่ด้วยพลังที่มากมายของบาลัส ทำให้เราทำผลึกอันสุดท้ายนั้นหลุดมือจนได้ และบาลัสก็ใช้สิ่งนั้นเพิ่มพลังให้ตนเองและเข้าควบคุมโลตัสได้สำเร็จ เราจึงจำเป็นต้องต่อสู้กับโลตัส แต่เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือโลตัสได้สำเร็จในท้ายที่สุดครับ และก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าต่อสู้กับตัวการของเรื่องทั้งหมดนี้ เข้าต่อสู้กับบาลัส ซึ่งเป็นไปอย่างยากลำบากครับ ในตอนที่เรากำลังจะเสียเปรียบบาลัสก็ได้แย่งดาบของเราไป และโจมตีใส่โลตัส แต่ทันใดนั้นเองครับ เราก็ใช้หน้ากากเวลมาส ทำให้บาลัสได้เห็นถึงความปรารถนาเบื้องลึกในจิตใจ ท้ายที่สุดแล้วครับโลตัสก็ได้ดึงพลังจากบาลัสได้สำเร็จ และนั่นทำให้การต่อสู้ที่ยาวนานนี้เหมือนจะจบลง แต่ทันใดนั้นเองครับก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับประตูมิติ ที่บาลัสได้เปิดค้างเอาไว้ และโลตัสพยายามจะปิดมัน แต่สิ่งที่ปรากฏออกมานั้นทำให้เราถึงกับพูดไม่ออก สิ่งที่อยู่ตรงนั้นคือสิ่งมีชีวิตจากมิติแห่งวอย แต่ถึงอย่างนั้นครับนี่เป็นเหมือนคำบอกกล่าวว่าสงครามครั้งนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เป็นสงครามครั้งใหม่ที่เราจะต้องต่อสู้ต่อไปไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครและมาจากที่ใดครับ สุดท้ายแล้วเราก็พาโลตัสกลับมาได้สำเร็จ บทสรุปของเรื่องนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ที่เราจะต้องเผชิญ สิ่งลึกลับที่ปรากฏออกมา เราต้องหาคำตอบกันต่อไป ซึ่งผู้เล่นที่ติดตามข่าวมาโดยตลอดก็จะรู้ว่าจะมีอัปเดตใหญ่อีกหนึ่งตัว ที่ได้รับการยืนยันแล้ว นั่นก็คือ Duality Paradox ซึ่งเราก็ต้องมารอกันครับ ว่าอัปเดตนี้จะมาเมื่อไหร่ และนี่ก็คือบทสรุปของเนื้อเรื่องสงคราม The New War ต่างก็มีปริศนาและคำถามเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเราก็ต้องรอกันต่อไปครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมที่ยังคงติดตามกันอยู่เสมอครับ ถึงแม้ว่าผมจะมามาหายหายก็ตาม ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆที่นับวันต่างก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมพยายามกลับมาทำผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนครับ และในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ